สวัสดีครับทุก เอฟ ซี การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามาแรงตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้แตะในเรื่องของตลาดซื้อขายกันหน่อยนะครับเหลือไม่ถึงสิบวันดีนะครับที่ตลาดซื้อขายตลาดหน้าร้อนในครั้งนี้นะครับเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับเหลือไม่ถึงสิบวันก็จะปิดตัวลงแล้ว แล้วก็ว่ากันว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมี ดีลเดือดเกิดขึ้นนะครับในช่วงท้ายปลายตลาดรอบนี้นะครับ และนี่คือ เก้าดีลเดือด ที่จะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับแล้วมันเชื่อมโยงกับบรรดาทีมใหญ่ๆของพรีเมียร์ลีกแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เป็นดีลอะไรบ้างเป็นใครหน้าไหนบ้างติดตามกันครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ดีลเดือด คนแรกครับ นั่นคือ ราฮีมสเตอร์ลิง ราฮีมสเตอร์ลิงในเส้นทางกับเชลซีมันจบลงแล้วนะครับ โค้ชใหม่อะไรก็เปลี่ยนแปลงครับเอนโซ มาเรสกาบอกเลยนะครับว่าเขาชื่นชอบปีกตัวอื่นมากกว่าราฮีมสเตอร์ลิง เชิญคุณออกจากสโมสรได้เลย จะไม่ได้ลงเล่นอีกแล้วไม่ได้ลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยแล้วเสื้อ ของราฮีมสเตอร์ลิง ก็ถูกปลดลงครับ เบอร์ของเขาถูกยกให้กับปีกตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา และเอนโซ มาเรสกาก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีไม่ได้อยู่ในแผนการทีมของเขาคุณเชิญย้ายออกไปได้เลย ไปหาทีมใหม่ได้เลย ราฮีมสเตอร์ลิงเอง ก็เข้าใจ ยอมรับในสถานการณ์ และเขาเองก็กำลังมองหา สถานีต่อไปนะครับหาทีมใหม่ ซึ่งระดับราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยมีเหรอครับที่เขาจะกลายเป็นคนว่างงานไม่มีทางครับ ตอนนี้มีหลายทีมนะครับที่ให้ความสนใจในตัวเขานะฮะ ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศนะครับ นอกประเทศนี้มียูเวนตุสสนใจนะครับมีเฟเนบาเช่ อยู่ในเรดาร์ของเฟเนบาเช่ด้วยนะฮะ แล้วก็พรีเมียร์ลีกมีครับหลายทีมเลยมีเวสต์แฮมมีคริสตัลพาเลสมีนิวคาสเซิลนะครับแล้วมีเอเวอร์ตันด้วยนะฮะ มีความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ ค่าหนงค่าเหนื่อยก็ต้องลดลงครับ นะจะเรียกแพงๆเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แล้ว ตัวราฮิมสเตอร์ลิงเองครับก็อยากจะอยู่ในลีกอังกฤษมากกว่า อยากจะเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่าที่จะออกไปเล่นนอกประเทศครับดังนั้นก็จะเหลือแค่อะไรเหลือแค่นิวคาสเซิลเอเวอร์ตันเวสต์แฮม คริสตัลพาเลส ดูจากสี่ทีมนี้นะฮะสื่ออังกฤษบอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่เขาจะเลือกอยู่ ในลอนดอนครับ นะฮะคือไม่ต้องย้ายบ้านไม่ต้องไปไหนอยู่ในลอนดอน แค่เปลี่ยนมุมนะฮะเชลซีอยู่ฝั่งเวสต์ใช่ไหม อาจจะไปอยู่ลอนดอนใต้ กับคริสตัลพาเลสครับ และดูสตรงสไตล์ของคริสตัลพาเลสก็ ตรงสเปคกับแนวทาง ราฮิมสเตอร์ลิงเลย นะครับเพียงแต่ราฮิมสเตอร์ลิงเองก็ต้องยอมรับว่า คริสตัลพาเลสไม่ใช่ทีมใหญ่ นะฮะแต่สิ่งที่เขาจะได้ ก็คือการได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และเป็นนักเตะที่มีคุณค่าสำหรับสโมสร ราฮิมสเตอร์ลิงก็ต้องเลือกเอาว่าอย่างไง ซึ่งก็เห็นอกเห็นใจราฮิมสเตอร์ลิงเหมือนกันนะครับ นับตั้งแต่ที่เขาย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ เส้นทางในการค้าแข่งของเขาไม่เหมือนเดิมนะครับ พอย้ายออกมาซิตี้ก็กวาดแชมป์เป็นว่าเล่นเหมือนเดิม แต่ในตัวของราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย พออยู่กับเชลซีสำหรับผมนะผมมองว่าเขาล้มเหลวนะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าเขากลายเป็นหัวใจเป็นเสาหลักเลยมีบางเกมยังงงอยู่เลยครับว่าเฮ้ย นี่ราฮิมสเตอร์ลิงเหรอวะทำไมเล่นได้แย่จัง นะครับเหมือนกับว่าเขาลงหลักปักฐานเชลซีไม่ได้เลยครับ แล้วการลงทุนของเชลซี ที่ไปคว้าตัวราฮิมสเตอร์ลิงมาจาก ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสองปีที่แล้ว ลงทุนไปห้าสิบล้านปอนด์เมื่อปีสองพันยี่สิบสอง ก็เป็นการลงทุนที่ล้มเหลวนะครับเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าเส้นทางของราฮิมสเตอร์ลิงจะไปอยู่ที่ตรงไหนแฟนคอนเอาไหมแฟนเดอะอีเกิลเนี่ยเอาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆแฟนทอฟฟี่อยากได้นะฮะแต่ค่าเหนื่อยต้องลดฮวบลงมาเลยเยอะมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยต้องแตะประมาณสัก หนึ่งแสน ปอนด์ต่อ week พอไหว แต่ไม่รู้ว่าราฮิมสเตอร์ลิงจะเมียงวอลมาที่ทอฟฟี่บ้างหรือเปล่านะครับทีนี้ไปดูดีลเดือด คนที่สอง นั่นคืออักเซลดิซาซี่นะครับยังคงอยู่ กับทางเชลซีนะครับอักเซลดิซาซี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับในหลายๆคนที่ ไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างงานของเอนโซมาเรสกานะครับ มาเรสกามองโฟฟาน่า กับ รีไวโควิลนะครับเป็นเสาหลักมีบาเดชิล แล้วก็อย่าลืมว่ามี อาดาราบิโอโยนะครับที่เข้ามาด้วยดังนั้นอักเซลดิซาซี่ก็ สอบแววหมดอนาคตเหมือนราฮิมสเตอร์ลิงนี่แหละ มีหลายทีมนะครับที่อยากจะได้แนวรับวัย ยี่สิบหก ปีนะครับ ก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยจับจ้องไปที่ดีซาซี่อยู่หลายทีมมาก หนึ่งในนั้นคือนิวคาสเซิล นิวคาสเซิลต้องการที่จะเสริมแนวรับ อันนี้ชัดเจนมากเลยว่านิวคาสเซิลมองหาตัวที่ใช่ในช่วงท้ายปลายตลาดนี้ แล้วดีซาซี่เองนะครับก็รู้ตัวว่าไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของเอนโซ มาเรสกาแล้ว เพราะว่ามาเรสกาเองประเมินแล้วนะครับว่าเฮ้ยไม่โดนว่ะตัวนี้ ปล่อยดีกว่า จะเป็นแบบยืมตัวหรือขายขาดก็ได้แล้วแต่ทางบอร์ดบริหารเลยนะครับดังนั้น อักเซล ดิซาซี่เองก็จะ อยู่ในข่ายที่จะย้ายนะครับสำหรับในช่วงท้ายปลายตลาดนี้ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ ตอนเนี้ย บรรดาทีมใหญ่ๆ ทีมดังๆของพรีเมียร์ลีกจะต้องไปคุยกับทางเอเย่นไปคุยกับทางเชลซีว่าเอายังไง แต่ผมเชื่อว่าดิซาซี่เนี่ยได้ย้ายแน่ แต่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ อันนี้น่าสนใจกว่านะครับ ดีลเดือดคนที่สามนะครับอีวานโทนี่ครับ อีวานโทนี่กองหน้าดุรีกีทีมชาติอังกฤษ ชุดยูโร ในรอบล่าสุดครับ อีวานโทนี่ก็ถือได้ว่าเป็น กองหน้าเนื้อหอมเหมือนกันนะครับ คือก่อนหน้านี้มีหลายทีมนะฮะที่อยากจะได้ตัวเขาไปร่วมงานด้วยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเองก็มองว่าโอเคถ้าจะต้องขายอีวานโทนี่น่าจะเป็นคนที่สามารถเรียกค่าตัว เรียกมูลค่าได้สูง ครั้งหนึ่งครับพึ่งพิฆาตแห่งลอนดอนเนี่ยเคยฝันหวานว่าจะได้ค่าตัวอีวานโทนี่อยู่ที่เท่าไหร่ฮะจำได้ไหม หนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับทุกคนหนึ่งร้อยล้านปอนด์ผมบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ นะครับมันสูงเกินไปตอนนี้จากหนึ่งร้อยลดหลั่น summer sale ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้เหลือแค่ ห้าสิบล้านปอนด์แต่ห้าสิบล้านปอนด์ ผมเชื่อว่าหลายๆทีมก็คิดแล้วคิดอีกคิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะมันก็เป็นเงินก้อนที่แบบเฮ้ย มันจะไป ทุ่มไปใส่กับท่านอีวานโทนี่ดีไหมนะครับมีคิดแน่มีเอ๊ะแน่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในมุมของอีวานโทนี่เองเขาก็เชื่อมั่นว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนเบรนท์ฟอร์ดหรือไปอยู่กับทีมอื่นๆตัวเขาก็มั่นอกมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองว่าจะสามารถยิงประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับเพียงแต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ไม่ได้มองเขาแหละ คืออยากจะใช้งาน เอ็มบัวโมกับวิซ่ามากกว่าอีวานโชนี่เกมแรกก็ไม่ได้ใช้งานอีวานโชนี่ และอีวานโชนี่ในวันนี้ก็มีข่าวกับใครบ้างครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอล สิงห์บลูเชลซีและ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่ตัดสเปอร์ออกไปครับเพราะว่าสเปอร์ เพิ่งไปดึงตัวโดมินิกโซลันสเก้ราคาหกสิบห้าล้านปอนด์คงไม่บ้าจี้จ่ายในราคาของโทนี่หรอก ตอนนี้ก็เหลือเอาเชลซีอาจจะมีโอกาสหรือย้ายไปอยู่นอกประเทศไปอยู่ลีกซาอุไหมล่ะมีทีมสนใจอยู่นะสำหรับอีวานโทนี่อ่ะ ดีลเดือด คนที่สี่ครับนั่นคือโจรับจบโกเมสของลิเวอร์พูลฮะ สื่ออังกฤษบอกว่าตอนนี้โจโกเมส พิจารณาอย่างหนักเลยนะครับ ว่าจะเอายังไงกับอนาคตของตัวเอง คือถ้ามองถึงในทีมลิเวอร์พูลเนี่ย มันยากในการที่จะสอดแทรก เอาแค่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ก็จะเป็นเฟอร์กิลฟานไดโกนาเต้และเจโรคอนซาที่ถูกใช้งาน ส่วนแบ็กขวาแบ็กซ้ายคงจะเบียดเทรนต์เบียด แอนดรูโรเบอร์สันน่าจะยากลำบาก เขากลายเป็นแค่ตัว spare ครับ ตัวอะไหล่เสริมในทุกจุดของแนวรับ ถามว่าโจโกเมสเนี่ยอยากจะให้ตัวเองเป็นแค่สถานะตัวสำรองเหรอฮะ ไม่มีทางครับ ทุกคนอยากจะลงตัวจริงครับ แล้วโจโกเมสเองก็มองว่าเฮ้ย ประเมินของตัวเองแล้วนะว่า สามารถที่จะเป็นตัวหลักของทีมไหนก็ได้ครับในเวทีพรีเมียร์ลีกทำไมต้องมานั่งสำรองก้นด้านอยู่ที่ลิเวอร์พูลล่ะ ถ้ามีโอกาสย้ายถูกต้องไหมครับ และตอนนี้ก็มีโอกาสที่โจโกเมสจะจบเส้นทางในการค้าแข้งที่ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ว่ากันว่ามีหลายทีมเลยนะครับที่ให้ความสนใจ และด้วยความที่โจโกเมสเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะสารพัดประโยชน์ เล่นได้ทุกจุดทุกพื้นที่ของแนวรับเลยแบ็คขวาก็ได้แบ็คซ้ายก็ได้เซนเตอร์ก็ดี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำคัญของหลาย ๆ ทีมครับดังนั้นจับตาดูให้ดีครับเส้นทางของโจโกเมสไม่น่าจะอยู่ต่อที่รั้ว Anfield ถ้าเป็นเช่นนั้นแฟนเดอะค็อปเสียดายไหมครับ ดีลเดือดคนที่ ห้า ครับ นั่นคือมาร์คเกฮี มาร์คเกฮีนะครับ คนนี้มีดีกรีเป็นเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษตัวจริงในเที่ยวล่าสุดที่ยูโรนะครับ และตอนนี้เป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างหนักๆเลย โดยที่จริงๆเนี่ยลึกๆนะครับ The Eagles ไม่ได้ต้องการเสียมาร์คเคฮีออกไปไหนครับ เขายังมองว่ามาร์คเกฮีสามารถเป็นเสาหลักให้กับทีมได้แบบยาวๆ เว้นแต่เพียงว่านิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอมาด้วยเม็ดเงินที่แบบปฏิเสธไม่ได้ เป็นเม็ดเงินที่ The Eagles นั้นพึงพอใจ ซึ่งนิวคาสเซิลเองก็ชื่นชอบในตัวของมาร์คเกฮีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เข้าตาเอ็ดดี้ฮาวมาสักพักใหญ่แล้ว เอ็ดดี้ฮาวต้องการนักเตะแข็งแกร่งอ่านทางดีอย่างมาร์คเกฮีนี่แหละนะครับ ตอนนี้ร้านผู้ถูกกฎหมายที่อังกฤษหันราคาแบบลดลงฮวบฮาบเลยว่าคงจะเสร็จนิวคาสเซิลนี่แหละนะครับ เพราะว่าดีลกันมาแล้ว ส่วนเต็งสองเป็นลิเวอร์พูลในกรณีที่ว่าต้องปล่อยทางโจโกเมสไปนะครับดีลเดือดที่ หก ครับ นั่นคือเจดอนซานโชฮะ เจดอนซานโชปีกขวา ค่าตัวแพง ค่าเหนื่อยก็แพงระยับเช่นกัน อยู่ในข่ายที่ต้องโดนย้ายครับ เพราะว่ามันหาที่ลงไม่ได้ เอาจริงๆนะ คือซานโชเนี่ยเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดี มากด้วยความสามารถครับ แต่เทนฮากอาจมองอีกแบบหนึ่ง ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากันมาแล้วนะครับ ช่วง pre-season ความสัมพันธ์ดูดีขึ้นนะครับ แต่จริงๆเมื่อมองเห็นฟอร์มของทางอามัดดิยาโล นะครับกานาโชยังมีแรชฟอร์ดด้วยยากมากที่เจดอนซานโชจะสอดแทรกเป็นตัวจริงได้ และแมนยูเองก็วางเป้าว่าอยากจะลดเพดานค่าเหนื่อยลงนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ใช้เงินไปเยอะสำหรับในการซื้อตัวตัวใหม่เข้ามาค่าเหนื่อยก็ต้องลดลงบ้างนะครับแล้วค่าเหนื่อยของเซดอนซานโชเท่าไหร่ล่ะรวมๆ สามแสน ปอนด์ต่อ week อ่ะมันแพงถูกต้องไหมถ้าปล่อยได้ในฐานะยืมตัวก็ได้อ่ะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีมากสำหรับทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ก็มีหลายทีมที่สนใจ อยากยืมตัวเจดอนซานโชหนึ่งในนั้นเป็น บาร์เซโลนานะครับเป็นรายงานข่าวจาก Daily Mail Sport นะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วปลายทางของซานโชในซีซั่นนี้อยู่ที่ไหน คนที่เจ็ดครับคนที่เจ็ดเป็นสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สื่ออังกฤษมองว่ามีโอกาสนะครับในการที่ย้ายออกจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เพราะว่ามิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์เองก็ สองจิตสองใจอ่ะคือใจหนึ่งก็รัก อีกใจหนึ่งก็เจ็บนะฮะคือรักแมนยูแต่เจ็บตรงที่ว่า ผ่านมาสองปีแล้วในยุคของเทนฮากเขาไม่ได้เป็นตัวเลือก ระดับต้นๆในแผงกองกลางสักทีนึงโดนจับดองยาวโอ้โห โดนใส่สนับตูดแบบยาวๆแบบนี้ไม่มีใครชอบหรอกครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีข่าวว่าฟูลแลมสนใจนะครับฟูลแลมต้องการสร้างทีมใหม่ ส่วนเอเวอร์ตันก็อยากจะได้แบบยืมตัวนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันก็ขาดกองกลางประเภทนี้อยู่เอามาทดแทนการหายไปของอามาดูโอนาน่าที่ย้ายไปอยู่กับทางวิลล่าสกอตต์แม็กโทมิเน่อาจจะเป็น คนที่ได้ย้าย ออกจากทีมปีศาจแดงในช่วงท้ายปลายตลาดนี้นะครับแฟนผีเสียดายไหมครับส่งคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะฮะคนที่แปดครับ รองสุดท้ายนะฮะคือเบนชีเวลเบนชีเวลครับแบ็กซ้ายอดีตนี่คือโอ้โหฟอร์มพุ่งมากนะครับติดทีมชาติด้วยแต่มาเจ็บหนักช่วงที่ผ่านมากลับมายังไม่เหมือนเดิม ตอนนี้เสียตำแหน่งให้กับทางมาร์ค กูกูริยาไปแล้ว และก็แน่นอนไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของเอนโซมาเรสกาที่เชลซีแล้วตัวเขาเองก็ รู้ตัวอาจจะต้องมีการย้ายออกจากทีมเชลซีในช่วงนี้นะฮะแล้วมีข่าวกับทางแมนยูเบาๆนะครับโดยที่แมนยูเนี่ยมองว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะขอดึงตัวเบนชีเวลมาร่วมทีมหน่อยเพราะแบ็กซ้ายมีปัญหาอยู่นะครับลุคชอสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เช่นกันกับไตเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายก็จะต้องมีการเสริมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนะครับดังนั้นถ้าเบนชีเวลย้ายมาอยู่กับแมนยูก็น่าสนใจ จากทีมใหญ่มาอยู่ทีมใหญ่ แล้ว ลงเล่นตัวจริงได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะได้ย้ายทีมไปอยู่กับแมนยูหรือเปล่านะครับและคนสุดท้ายครับคิวแอนชิปเปียสื่ออังกฤษอย่าง The Mirror บอกว่ามีโอกาสนะฮะในการที่จะย้ายออกเพราะ ตอนนี้สาลิกาดง นิวคาสเซิลไม่ได้มองคิวแอนชิปเปีย เป็นเบอร์หนึ่งแบบการันตีตัวจริงเหมือนเดิมแล้วนะครับในเกมล่าสุดที่นิวคาสเซิลชนะทางเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเอ็ดดี้ฮาวก็เลือก ตีโน่ริฟลาเมนโต เป็นตัวเลือกแรกครับ ตอนนี้เคียร์ทริปเปียร์ก็ส่อแววอาจจะได้เพียงแค่สำรอง นะฮะอายุก็มากขึ้นตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะลดบทบาทไปสำรองให้กับทีมนิวคาสเซิลได้หรอกมันเสียหน้าไม่ได้นะครับต้องย้าย แต่ถ้าจะย้ายออกก็ต้องเป็นขายขาดเลยนิวคาสเซิลมองไว้แบบนี้นะครับถ้าขายขาดก็อยู่ที่ราวๆสิบล้านปอนด์แต่จะมีทีมไหนล่ะที่อยากจะได้ แบ็คขวาเหรอฮะโอ้ตอนนี้แบ็คขวาเอเวอร์ตันนี่คืออ่อนยวบเลยนะครับสนใจมาเล่นที่เมืองลิเวอร์พูลไหมครับสำหรับเคียร์ทริปเปียร์นะฮะเพราะว่า เอเวอร์ตันเองก็ต้องการ ตัวเก่าๆแบบนี้แหละเอามาแข่งกับอาจารย์ยังแอชลีย์ยังสนุกสนานกันเลยทีเดียวเป็นบ้านพักคนชรากันเลยทีนี้นะครับอ่ะนั่นคือเก้าดีลเดือดครับที่อยากจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายปลายตลาดเห็นด้วยไหมครับ คิดเห็นอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาเหมือนเช่นเคยแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ